ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องมอน 2003 นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเรามีพระเครื่องวันนี้อาจจะมีมุมกล้องใหม่นะฮะพอดีผมจัดไฟใหม่แล้วก็ให้มีความชัดคมชัดกว่าเดิมนะครับก็วันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องนะครับมาแนะนำกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เอาละครับก็คือเป็นพระที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็น่าจะรู้ประสบการณ์นะครับของดีของท่านนะครับ แล้วก็ท่านเป็นสายคงกระพันด้วยนะครับเมตตา นะฮะ ใช่แล้วครับที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ นี่ครับ หลวงพ่อ รวย แห่งวัดตะโก นะครับอำเภอภาชีจังหวัด พระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ จะเห็นนะครับว่าองค์นี้สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหม บอกเลยนะครับว่า วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับชัดเดะมากฮะ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำเหรียญหล่อของหลวงพ่อรวยนะครับซึ่งนะครับ ถ้าจะจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ในช่วงของปี39นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดไลค์กดไลค์นะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป ในอนาคตของผมด้วยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าถามจริงๆมี เก๊ออกมาแล้วนะครับซึ่งองค์นี้นะครับบอกเลยนะครับว่า แท้แน่นอนนะฮะ สวยงามมากๆนะครับองค์นี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะฮะ ปึ๊บ ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ดูข้างหน้าก่อนเลยฮะเห็นไหมฮะความคมชัด สวยงามครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะฮะซึ่งจะมีหล่อต่างๆมากมายนะฮะแต่ว่าองค์นี้นะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับมาดูองค์ข้างหน้าก่อนนะฮะ ด้านหน้าขององค์นะ เนี่ย ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับขี่ไก่นะฮะ ที่เขียนว่าวัดตะโกนะครับแล้วก็เขียนว่า เสา เสาอะไรฮะเสาห้านะครับเสาห้าปี39นั่นเองนะฮะเสาห้าปี39นะครับ นี่ฮะ พร้อมกับความสวยงามนะครับอันนี้ ผิวออกแบบ ออกสีทองเลยนะฮะ จะเห็นได้นะครับว่ามีค่าต่างๆมากมายเลยนะครับ องค์นี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ วันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับความสวยความ โอ้โหผิวนะฮะนี่ฮะ โอ้มีรอยตะไบด้วยนะฮะนี่เห็นไหม นะฮะถือว่าเป็นพระนะครับที่ สวยงามนะฮะองค์นี้ สวยมากครับตั้งแต่ผมทำช่องมานะฮะ นี่ฮะ ไม่กล้าจับนานนะฮะ <laughs> นี่ฮะ ก็องค์นี้นะครับ สวยงามนะครับ ครับเหรียญเสมาหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หรือหลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะพิเศษเพราะว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับเสมาหล่อรุ่นแรกนั่นเองรุ่นยกช่อฟ้าปีพ.ศ. 2539 ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยขี่ไก่นะครับปีเกิดของหลวงพ่อรวยนั่นเอง ปลุกเสกในพิธีเสาห้าเทชนวนหล่อแบบช่อนะครับโบราณ รูปแบบสวยเป็นรุ่นแรกๆของหลวงพ่อนะครับที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่ง หายากมากรุ่นที่ออกมาแรกๆนะครับจะสร้างน้อยมากนะครับเหรียญนี้สภาพสวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งจะเด่นใน ด้านพุทธคุณนะครับในทุกด้านครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นพระที่สวยงามและน่าเก็บน่าเช่าหามากๆครับซึ่งแต่ก่อนราคาพุ่งสูงมากเลยครับแต่ก็ณตอนนี้ครับก็ยังนิยมเล่นหากันอยู่นะครับ วันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนี่ด้านหลังฮะ ด้านหลังนี่จะเขียนพ.ศ. นะครับ2539นะฮะ แล้วก็เขียนว่า รุ่นยกช่อฟ้านะครับ12ถึง14เมษายนนะครับปีพ.ศ. 2539นะครับ ซึ่งโหบอกเลยนะครับว่า ผิวแบบ ผิวสวยงามกริบเลยนะฮะสวยกริบจริงๆนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีต่อโค้ดรอเรือด้วยนะครับ เดี๋ยวดูโค้ดใกล้ๆกันนะ จึบจึบ นี่ฮะอันนี้โค้ดรอเรือ บอกเลยนะครับว่าองค์นี้แบบ มันแดงทุกอารมณ์เลยฮะ บอกเลยนะฮะว่าผมจะไม่กล้าจับนานเท่าไหร่แต่วันนี้เพื่อมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับวันนี้เลยนำมาให้ทุกท่านได้ ชมพระแท้ๆนะฮะ สวยกริบอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้นะครับสามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะหรือถ้าใครอยากจะ แนะนำ หรือถ้าใครอยากจะแนะนำนะครับเหรียญรุ่นไหนอีกก็ บอกผมได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนกับเหรียญสวยๆเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโกนะฮะ ซึ่งชื่องามนามเพาะอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อรวยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ